ครับวันนี้มีการเทศนะครับนะครับ นะฮะวันนี้พรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะครับ อ่าพรุ่งนี้วันเข้า ครับพรุ่งนี้วันเข้าพรรษานะครับจุดที่ความสว่างตัวเองนะ
ญาต เรียนกราบเรียนเชิญท่านตระกูลวินิจนัยภาคผู้ปฏิบัติหน้าที่อัยการสูงสุดขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ และเรียนเชิญท่านที่ประธานในพิธีครับ
กราบเรียนท่านตระกูลวินิจนัยภาค ผู้ปฏิบัติหน้าที่อัยการสูงสุด กระผมในนามสำนักงานการสอบสวนผู้ดำเนินงานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ที่จัดพิธีร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการประสานงานและการดำเนินงานโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาพัฒนาจิตใจ เพื่อช่วยยุติความรุนแรงในสังคมตามแนวพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านตระกูลนิตยภาคผู้ปฏิบัติหน้าที่อัยการสูงสุดเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานในวันนี้แผนพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงานของบุคลากรสำนักงานอัยการสูงสุดที่ปรากฏในแผนยุทธศาสตร์และตามคำรับรองการปฏิบัติราชการสำนักงานอัยการสูงสุดปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลจวบจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่จะทราบ
ของท่านอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการสอบสวน ทำให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในพิธีการประกาศตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงการยอมรับในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระพุทธศาสนา ให้ถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตน เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นับถือตามที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ อีกทั้งยังเป็นการร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงสั่งสอนมวลมนุษย์ให้ละเว้นจากความชั่วหมั่นทำแต่ความดี